สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Ealing Common นะคะ เราจะไปงานไทย แล้วก็ออกจากขึ้นขึ้นรถไฟจากลอนดอนมานะคะ นี่ก็อยู่ในลอนดอนแต่ว่ามันจะเป็น North London South London อะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปงานไทย ไปดูข้างในกันนะคะว่า เทศกาลอาหารไทยเขาจะมีอะไรขายบ้างนะคะ ไปกันค่ะ
ค่าเข้า ห้า ปอนด์ต่อหนึ่งคนนะคะ เรามาถึงงานแล้ว เราจ่ายค่าตั๋วแล้วเข้ามาข้างในกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเดินดูของที่เขาขายหรืออาหารที่เราค่ะเขาขายนะคะ และก็ชมการแสดงเราไปหาที่นั่งก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปซื้ออาหารมาทานกัน พอเราหาที่นั่งเรียบร้อยเราก็มาเดินซื้อของกินค่ะ ก็จะมีแคบหมูมีลูกชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี อันนี้ก็คือไส้กรอก มีลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นย่างนะคะ ร้านนี้คือร้านขายกาแฟ นมเย็น โอเลี้ยง ชานมเย็นทุกอย่างนะคะ คนต่อแถวเยอะมาก
เรานี่เลยโอเลี้ยง
That's uh, thirteen pound, please.
อาหารไทยก็จะมีให้เราเลือกกินหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเอ่อก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ ส้มตำข้าวเหนียว หมูปิ้งนะคะ หลายอย่างมากเลยค่ะ ร้านตรงนี้นะคะจะเป็นขนมเบื้องหรือเปล่านะ ถ้าเราพูดไม่ผิดก็จะมีไส้แตกต่างกันไปนะคะ ก็จะเอาไส้ครีม ไส้เผือก ไส้เอ่อเขาเรียกอะไรอะไส้มันนะคะ หลายๆอย่างมาก ไส้ไส้คัสตาร์ดนะคะหกไส้เลยนะคะ ก็มาดูนะคะว่าเขาจะทำไส้อะไรให้เรามั่งแต่เราสั่งเรียบร้อยแล้วเขาก็จะจดไว้ว่ามีไส้อะไรนี่ตามนี้เลยค่ะ น่ากินมากไส้ใบเตยด้วย อันนี้ไส้ใบเตยนะคะ อันนี้ไส้เอ่อไส้ถั่วนะคะ ถั่วแดงนะคะ แล้วมีอะไรอีก ไส้เอ่อไส้ครีม อันนี้ไส้ครีมเอ่อใส่ฝอยทองนะคะ นั่นที่เขาทำไว้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็จะมีไส้เผือกนะคะ เผือกม่วงนะคะ อันนี้ไส้คัสตาร์ดนั่นเองแค่นี้เลยนะคะ